ต้องเอาต้องเอาไอ้นั่นไว้ข้างหน้าสิ
ฮะอะไร
ไหนเอาออกมาก่อน
เอาออกแล้ว เนี่ย
ไม่ใช่ไหนเอวกางเกงอยู่ไหน
เอาตรงนี้
<laughs> เอวกางเกงอยู่ไหนเออ ไหนเอาใส่ ใส่เอาถ้าใส่ขาเดียวกันเดินได้ยังไงล่ะ อ่ะเอาไหมเอาไหม เออ
ดูนะ
ไหน ทำไงอีกเอาเอาจะได้ใส่ไหมทีนี้เอา ดึงเอวกางเกงขึ้นดึงดึงดีดึงข้างหลังด้วยสิ ใส่ให้เรียบร้อยก่อนยังไม่เรียบร้อย ไหน มาให้แม่ดูก่อน
คือตรงนี้มันมีมดอะ
ก็มันยังไม่สวยอ่ะอ่ะดึงขึ้นสิดึง ยก ยกอันนี้ขึ้น อ่านี่เห็นไหมมันยังไม่สวยนี่ยังไม่เรียบร้อยแม่บอกว่าให้เอาเนี่ยไว้ตรงสะดือ
โอเค
ใช่